เอาไปแล้ว
แต่ที่เห็นทองคำทองแท่งนี่สุภาพมากเลยนะคะก็ไม่ค่อยผิดนะคะ
เอา
ทองคำทองทอง
ไม่
ทอง
ไม่
ทองยังไม่
นี่ต่อครับนี่ต่อแล้วครับ
ทองคำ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  นี่ก่อนก่อนทองคำทองแท่งน้อย โอ้โห รีซอร์ไปไวจังเลย
ไม่ไหวแล้วครับไปด้วยขึ้นไปด้วย
ทองคำทองแท่งนี่โอ้ยเรียบร้อยก็ต้องเก็บถ้วยเก็บจานด้วยนะคะเวลาทานเนี่ยสุภาพมากเลย
นี่ต่อนี่ต่อนะครับนี่ต่อนะครับ เจ็บไอ้ที่บอกครับไอ้ที่ทะเล เอากิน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  กินน้ำมันหมดตายจะหมดน้ำมันหมดกินหมดยังหมดแล้วหมดแล้วนี่ต่อราชาก็ตุก
โอ้
Oh, you have winner now. You have winner.
ใครจะกินเก่งเท่าช้างแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ผม ผมคิดว่านักท่องเที่ยวจากกรุงเทพนะครับน่าจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่สุดท้ายแล้ว ก็
วันนี้พ่ายแพ้ต่อช้างนะคะออกแรงหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ
น่าจะ
เพลงพ่อเพลง
ค่ะ
อ่ะผู้ชนะแล้วนะครับได้แล้วครับเมื่อกี้แจ้งมานะครับน้อง ลิซ่า
ปรบมือให้ลีซอด้วยค่ะ
Oh, Lisa is winner.
ตบมือให้รีซอร์ด้วยค่ะ
Lisa winner.
นะก็ไม่ต้องเสียใจนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านนักท่องเที่ยวจากกทมนะก็ ดีใจครับที่ท่านลงมาร่วมสนุกกับเรานะครับผมนะ
สวัสดีทุกท่านอีกรอบค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
วันนี้
ทั้งสองท่านนะคะที่ให้เกียรติกับ
ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์สดตอนแสดงแล้ว
งานแสดงช้างของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะจากสมาชิกวุฒิสภาและนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครค่ะ
แต่ไม่รู้จะทำอะไรเผื่อคนอื่นคิดถึงนะคะ
Thank you very much uh, to uh, travelers from the Senator Group and also from Bangkok.
สวัสดี โอเค เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะเป็น
สำหรับในเรื่องของช้างเนี่ยนะคะตามโดยปกติแล้วช้างเชือกใหญ่ๆเนี่ย
อ่าอะไรเนี่ย วิ่งผลัด ช้างวิ่งผลัด
วันหนึ่งจะกินอาหารประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้น
มีใครบ้างจำได้ไหมคะ
อาหารแค่นิด
มีใครจำได้บ้างว่ามีใครบ้างว่าใครมาวิ่งผลัดกันบ้าง
นิด นิดนะคะแต่ดูเหมือนว่านักกีฬาของเราเนี่ยจะสุภาพมากเลย
ครับ
นะคะทองคำทองแท่ง
ไหนใครเอฟ ซีใครจำได้ไหมเอ
กินเสร็จแล้วก็มีการเก็บ่ถ้วยเก็บจานด้วยนะคะ
ย
เก็บให้เรียบร้อย
ให้เรียบร้อย
พ่อสอนมาดีพ่อสอนมาดี
อันนี้ทีมหนึ่ง
พ่อสอนมาดี
โอเคครับ
บัวบาน บัวบานคนไหน บัวบานคนไหนคะ
แสดงชุดต่อไปนี้เป็นการแสด
บัวบานคนสุดท้ายของทีมนี้
ง ช้างวิ่งผลัด
อ่าเรามาดูนะคะเคยเห็นแต่คนวิ่งผลัด
บอพลอย บอพลอยคนไหน
สี่คูณร้อยแปดคูณห้าสิบอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ระยะทางประมาณเท่าไหร่คะ
ระยะทางจาก
แสนคู
สนามเรานะครับก็ประมาณสัก
ณ เดอะแก๊ง ฝั่งนู้นอีกแก๊งหนึ่งมองไม่เห็นเลยค่ะอ้อมมองไม่เห็นว่าใครบ้าง
ห้าสิบเมตรน่าจะได้ เนาะห้าสิบเมตร
อ้อแต่เห็นพ่อเลินอยู่น่าจะมีน้องดาวด้วย
ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับมาแล้วนะครับ
ฝั่งนู้ น นี่บัวบานคนสุดท้ายอ้าวคนหนึ่งเขาเดินไปแล้วลูกอ๋อไม้หนึ่ง
มาแล้วมาแล้วสองทีมนะครับ ให้เซตระบบนะครับเดี๋ยวให้ อยู่ประจำที่ประจำแต่ละไม้ก่อนนะครับ
อ๋อไม้แรกอยู่ตรงนี้นำโชค
วางจุดวางตำแหน่งกันก่อนนะคะ
อันนี้
ในการแข่งขันชุดนี้โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะอ๋อค่ะท่านได้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านให้เกียรติมาเยี่ยมนักท่องเที่ยวนะคะที่ให้บริการ
อันนี้ก็จะเป็นการอะไรนะเขาเรียกว่า วิ่งผลัด นะคะ เขาก็จะวิ่งผลัดกัน
ฝั่งฝั่งที่อาจารย์ทางนู้นนะคะเอาฝั่งห้าร้อยบาทนะคะ มีนักท่องเที่ยวชาวตรังและชาวใต้มาเยอะมากๆขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้วยนะคะ
Heartfelt thanks for tourists from Trang Province and tourists from the southern part of Thailand. Thank you very much.
ขอบพระคุณมากนะคะที่ได้ให้เกียรติกับเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เชียร์ทั้งสองทีมใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวขอแนะนำนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับทีม A และทีม B นะครับสำหรับทีม
เราต้อง เราเชียร์หมดเลย
A นะครับก็จะอยู่ฝั่งทางด้านอัฒจันทร์ทิศตะวันตกนะครับ
ค่ะ
นะอ่าคุณพี่ควานหน้ามาทางนี้หน่อยพี่ควานโอ้โหอ้าวนะครับพี่ควานมาแล้วนะครับแล้วก็ช้างมานะครับหมายแรกนะครับน้องน้ำฝนนะครับน้ำฝ
สวัสดีค่ะ
น นะครับชุดที่สองนะครับน้องดาวดาว
สวัสดีค่
นะครับ
โอ้น้องดาวทาง
ชุดที่สามนะครับน้อง
ะ
โน้น
รัชตะครับ
สวัสดีค่ะ
เชือกที่สี่นะครับน้อง บัวพลอย
สวัสดีค่ะ
นะครับแล้วก็ทีมบีนะครับทีมบีอ่าน้องบัวบาน
ไหนบัวบานบัวบานเอฟ
บัวบานบัวบาน
ซี เยอะมากสวัสดีค่ะ
ครับน้องแสนคูณไม้สองครับแสนคูณ
ไหน
สวัสดีค่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครับแล้วก็ชุดที่สามนะครับน้องนำโชค
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เชือกสุดท้ายนะครับน้องแสน
แจนไหน
คูณแสน
สวัสดีค่ะ
โอ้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 
น้องแสนคำนะครับประธานไปนะครับน้องแสนคำนะครับหมายสุดท้ายนะครับโอเคตอนนี้หมายแรกพร้อมยังกรรมการพร้อมยัง
พร้อมแล้วนะ
ไม้สองพร้อมไม้สามพร้อมไม้สี่พร้อมพร้อมแล้ว
กำลังใจกำลังใจค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
อ๋อ
กติกานะครับส่งไม้นะครับ ใช้งวงสองงวงนะครับควานห้ามช่วย
สู้สู้
นะครับห้ามตกนะครับถ้าตกเปล่าแพ้นะครับ
ไปเลย
เอาเชียร์กันเลยครับ
เชียร์กันเลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะโบบานโบบานเอาปล่อยปล่อย ส่งส่งเขาสิลูกส่งเขาส่ง วิ่ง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  วิ่งเลยลูกวิ่ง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 พอเลินพอเลินฝั่งนู้นพอเลินวิ่งนะคะ เอาเอาฝั่งนู้นไม่ยอมละ เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา ฝั่งนู้นพอเลินขี้โกงฝั่งนู้นพอเลินขี้โกง เอาฝั่งนู้นพอเลินขี้โกงเอาเขาไม่ยอมรับเอา เอาดาวขี้โกงดาวขี้โกง โอ้ยดาวขี้โกง ดาวขี้โกงไปแล้ว
แบบนี้ได้เหรอ
แบบนี้เขาเรียกว่าเสมอกันใช่ไหมเนี่ย
การแข่งขันแบบนี้ผลปรากฏว่า
เสมอ
เป็นการตัดสินที่ยุติธรรมมาก
ที่สุดแล้ว
เพื่อให้เป็นกำลังใจเราสังเกตได้นะคะสองทีมนะคะน้องช้างฝั่งทางอาจารย์ตะวันตกนั้นดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะตัวเล็กกว่านะคะ
แต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราไม่มีเส้นชัยนะครับผมไปนู่นเลยนะครับตามช้างครับ
That is fantastic elephants running long relay race.
อ่าทีนี้ต่อไปก็จะเป็นการ
Oh, you know.
ทำอะไรอะเตะบอล เอ้าไม่ชักเขยอแล้วเหรอวันนี้
ชักเยอะก่อน
อ่านี่ไงมาชักเขยอก่อนนะคะ เขาจะชักเขยอ
ทีปี สองพันห้าร้อยสาม เรามีการแสดงที่อำเภอท่าตูมแล้วก็ได้ขยับขยาย
อ่าใครอยากมาชักเขยอกับช้างมาเลยนะคะ
การแสดงช้างที่เป็นรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาทำการแสดงหน้าที่สนามแสดงช้างจังหวัดสุรินทร์และปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่ครบรอบ หกสิบ ปี งานช้างสุรินทร์ด้วยค่ะ
And we go back to uh, nineteen sixty, the first uh, Surin Elephant Show, and now it's the sixty years of Surin Drama Festival, and it is now here is very uh, big and amazing Surin Festival.
และในปีนี้นะคะครบรอบ หกสิบ ปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ครบรอบ หกสิบ ปีงานช้างสุรินทร์นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงานเป็นกรณีพิเศษนะคะเอาละค่ะสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะจะเป็นการแข่งขันอะไรคะ
ชักเย่อกับช้างครับผม
มาแล้วนะคะช้างเชือกใหญ่เลยนะคะแล้วก็มีเชือกนะคะโรยตามช้างมาตรงนี้ที่เห็นเลยว่าเราจะมีการแข่งขันช้างชักเย่อแน่นอนละค่ะกับช้างหรือว่า
เดี๋ยวนี้ก็จะมาชักเขยอกันนะคะ
กับคนดังนั้นเราขออนุญาตในการรับสมัครอาสาสมัครนักกีฬาชักเย่อแข่งขันชักเย่อกับช้างค่ะ
มาแล้วครับชุดแรกขอยี่สิบท่านเลยนะครับเชิญนะครับยี่สิบ
ยี่สิบท่านเลยค่ะ
ลงมาเลยนะครับยี่สิบท่านนะครับมาเลยครับ
The next elephant coming some more. Like to have volunteers. Totally.
ใครอยากมาชักเขยอกับช้างมาเลยนะคะ มาเลยมาเลยมาเลยยี่สิบคนนะคะช้างหนึ่งเชือก
เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่เราได้ร่วมแสดงกับช้างในงานแสดงช้างนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของเหล่านักท่องเที่ยวด้วยค่ะ เพราะปีนี้งานช้างของเราครบรอบ หกสิบ ปีค่ะ
ไม่มาไม่ได้แล้ว
ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ยี่สิบท่านเท่านั้นนะคะ ถ้าหากบังเอิญขออนุญาตเป็นตัวสำรองนะคะ ให้ยืนอยู่ข้างๆได้ค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
เรียนเชิญครับตอนนี้มาเรื่อยๆโอ้น้องตัวเล็กมาด้วยนี่ ท่านที่ได้ลงมาแสดงนะครับในสนามแห่งนี้นะฮะผมว่าปีนี้เป็นปีที่ท่านโชคดีมากเลยนะครับผมเก็บภาพ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับปีนี้เป็นปีที่หกสิบแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะมีคนมาอยากชักก็เยอะกับช้างเยอะนะคะ
โอเคครับ
เยอะมากเลยไม่เป็นไรมาแต่ว่าต้องครบยี่สิบนะคะค่ะยี่สิบเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเกินให้ยืนเป็นตัวสำรองไว้ก่อนค่ะ
เจ้าหน้าที่เช็คด้วยนะครับยี่สิบท่านนะครับยี่สิบท่านนะครับ
ค่ะถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆให้ปล่อยเชือกได้เลยนะคะ แนะนำนะคะสำหรับการชักเย่อกับช้างนะคะ ถ้าหากว่าเราสู้แรงของพี่ช้างเขาไม่ไหว ก็สามารถปล่อยเชือกได้เลยนะคะ โดยเฉพาะน้องตัวเล็กๆนะนะ เอาละครับ เอาละค่ะเป็นกำลังใจได้เท่านั้นนะยืนข้างๆกัน ยังไม่ได้แนะนำเลย
พี่คำเอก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 
โอ้ ไปแล้ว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 พี่คำเอกของเรานะคือพี่ขา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
ถ่ายเหรอ
ไม่ไหวจริง
ไม่ไหวจริงๆนะคะถือว่าพลังช้างสารจริงๆปรบมือให้กับพี่คำเอกของเราด้วยนะคะ พลายหนุ่มนะที่ มาแข่งขันในปีนี้แต่ปีนี้คำเอกอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้น้อง
อ๋อ
จะเรียกว่าน้องนะ
ยืนถ่ายจะชัดจ้า พอดีว่าอ้อมว่าอยากให้
อายุสี่สิบสองปี
เห็นมุมกว้างๆแล้วก็เกรงใจคนด้านหลังนะคะกลัวเขามองไม่เห็นนะคะ
ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับช้างนะคะท่านสมาชิก
อ่าเดี๋ยวไลฟ์นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต่อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉากต่อไปเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่อีกรอบเนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ
Participants and also public elephant.